ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งตัวตามสีกันนะคะ อันนี้จะเป็นตามสีที่เราเลือกเองก็จะเป็นสีดำชมพูนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งคอนเทนต์นี้เราก็เคยทำแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำนะคะ ก็จะมีคนดูประมาณ1,000 กว่านะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาทำแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อ map เลยนะคะ ชื่อ map นะคะทุกคน แล้วก็นะคะ เนี่ยเราก็จะมาแต่งตัวไปเลยจ้า วันนี้เราก็แต่งตัวสีดำชมพูแล้วก็หาของก่อนเลย ซึ่งเราก็จะมาเลือกหน้าตาก่อนเลยนะคะเสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะแหบๆนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสี นะคะเราก็จะเลือกสีแบบคือชุดเนี่ยหายากอยู่นะดำชมพูเนี่ย บางชุดเนี่ยก็ไม่ถูกใจเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเลี่ยงมาก เลี่ยงมากสมชื่อเลยนะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นตุ้มหู น้องไม่เห็นนะแล้วเราจะใส่ทำไม เราจะใส่ทำเพื่ออะไร อุ้ยสวยจังเลยอะ อ่ะนะคะทุกคนก็คือมีแต่ของน่ารักน่ารักมาก มีแต่ของน่ารักน่ารักเลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีเนี่ย อันจะเป็นโบไปก่อนละกัน วันนี้เนี่ยอยากแบบถ้าแบบมีชุดเกี่ยวกับสไตล์ฮาราฟุกุคือ ฮาราจูกุโอ้ย เสียงเป็นไรเนี่ย ก็แบบจะเลิศมากจ้า คือเราเป็นคนที่แบบชอบแบบไม่ว่าจะเป็นเกมเซเปโต้เนี่ย เราเนี่ยจะชอบแต่งสไตล์ฮาราจูกุมากค่ะ แต่ของเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะ หายากมากจ้า เนี่ยทุกคนอันจะเป็นแบบก็คือสไตล์ของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่เราชอบเท่านั้นเราจะเป็นตัวตนเป็นของตนเองนะจ๊ะเพราะเราเป็นคนที่แบบชอบเป็นตัวตนของตนเองนะ ภาพก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราสมองมือ คลิปเบลอร์กว่าสมองนะคะ หรือว่าสมองเบลอร์กว่าคลิป น่าจะสมองเบลอกว่านะคะ อ่ะ เนี่ยน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย รู้สึกว่าเราต้องการชุดที่มันเป็นกระโปรง แต่เราก็ไม่เห็นชุดที่มันเป็นกระโปรงสักที อุ้ยชุดนี้ อุ้ยสเต็กเลยอ่ะ ชุดนี้ชุดนี้อ้าย ได้สักที โอ้ย กว่าจะเจอ ที่จริงชุดแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายแบบอยู่นะ แต่ว่าเราขี้เกียจหาแล้ว เราขี้เกียจหาแล้ว เราว่าเราหาแทบจะทุกตรงแล้วนะคะ หรือยังไม่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกก่อนนะคะ พูดเวอร์อลังการไป รู้สึกว่าทำไมมันลอยๆเนี่ย เพราะว่าคนมันสวย ใช่ คนมันสวย ถ้าไม่สวยเราก็สวยอยู่แล้วนะคะ เราสวย เพราะว่าถ้าเราไม่สวยเราก็สวยมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเป็นคนไม่สวยนะคะ แต่ว่าเราสวยมากสวยที่สุดเลย แต่ว่าแบบเราก็สวยเกินปุยมุย อ่ะเราก็เลือกมันก่อนเลย นี่กระเป๋า อุ้ยกระเป๋าวันนี้เอ้ยเป็นทุกคนเป็นกระเป๋าแบบที่แบบสะพายอย่างนี้คือชอบมากจ้าเออจัดมาเลยจ้า คือฉันเป็นคนที่แบบชอบกระเป๋าสไตล์แบบนี้มากจ้า แล้วก็ เลือกมาเลยสิ เออเหมามาเลยนะ ถ้าเป็นชีวิตจริง ชีวิตจริงไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังนะคะ นี่ อุ้ยอันนี้แบบเหมาะกับสีพาสเทลมากเลยอะชุดเหลืองฟ้าชมพูเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของพาสเทลนี่น่าจะหาง่ายนะคะ กับธีมสีดำน่าจะหาง่ายมาก ดำชมพูนี่ ดำชมพูหาง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าของมันไม่ถูกใจเรา นั่นแหละค่ะทุกคน สาเหตุที่ทำให้เรานะคะ เป็นคนเรื่องมากก็อย่างนี้แหละ เพราะว่าเราเป็นคนเรื่องมาก เรื่องมาก เนี่ยทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ วิชาเนี้ยก็จะเรื่องมากเหมือนกันจะเอาวิชาที่ตัวเองชื่นชอบก่อนเสมอ เพราะว่าเราเป็นคนเรื่องมากสมชื่อ มีอะไรให้ฉันใส่ไหม จะเอ๋นับ อ้าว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  ไปถ่ายที่ถ่ายรูปดีกว่า ที่ถ่ายรูปอยู่ใส อู้ชุดนี้ชุดนู้นนะคะ ก็สวยเลิศนะคะ สวยเลิศมากเลย มาทุกคน เดี๋ยวเราเอามาเอาท่าก่อนนะ เนี่ยทุกคนเรามาเอาท่าก่อน เอาท่าอะไร เอาท่านี้ก่อนเลยจ้า เรียกมาท่าเดียวนี่เลยขี้เกียจ อ่ะ แล้วก็เดินไปเลย เดินไปเลย เดินไปเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราเสียงแหบมากเลยคลิปนี้ เสียงแหบมากเลยอะ่ะ นี่ นะคะละตึ๊ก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 นะอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดกดพิซซ่านะคะ กดสั่งพิซซ่า แล้วพอมาส่งปุ๊บไม่มีตังค์นะคะจ่าย5 บาทไปแทนละกันนะ เพราะว่ามันไม่มีตังค์จริงๆ มันไม่มีตังค์ไปเลยจ้า ฉันก็จะมา อุ้ยนี่ไงท่าที่เราซื้อไว้โอ๊ยก็จะหาเจอ อ่ะก็สวยก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ก็ขอสีกันมาได้นะคะ แต่ก็ไม่มีใครขอหรอกนะ ว่าจะให้เราทำสีอะไรนะ